กราบสวัสดีครับ อาจารย์นะครับ ผู้ที่รักและชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่ทุก ๆ ท่านนะครับ อาจารย์นะครับครับผมการสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปแบบ ต่อเนื่องนะครับ อาจารย์ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับมื้อนี้นะครับจะมาเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง นกลูกผสมนะครับกับ นกป่าร้อยของเฮานะครับ ที่เรานำมาเพื่อจะเป็นนกต่อนะครับ อาจารย์นะครับ ก็จังผมนะครับประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์การเลี้ยงนกลูกผสมนะครับ ก็ยังไม่มีนะครับ ก็จะมาพูดมาเล่าให้ฟังนะครับ ตามตามที่เห็นนะครับก็มีข้อเปรียบเทียบกันนะครับ เปรียบเทียบกันว่า นกลูกผสมนะครับ กับลูกป่าร้อยเป็นยังไงนะครับ ที่มีความแตกต่างกันนะครับ อาจารย์นะครับจัง นกป่าร้อยนะครับ นกป่าร้อยนี่นะครับ ผมว่า เสียงเขานะครับ จะเป็นแบบตามธรรมชาติเลยนะครับ แล้วก็เป็นเสียงแน่นนะครับไอ เสียงแน่นเสียงฟังง่ายนะครับ อาจารย์นะครับ ฟังแล้วนี่คือหูทันทีนะครับว่า เขาเป็นนกป่าร้อยนะครับ อาจารย์นะครับ หรือ แบบจังไดล่ะอาจารย์เป็นจังอยู่ในโคกในป่าเฮานะครับ เวลาเฮาเอาไปต่อเนี่ยครับ เสียงเขาจะก้องนะครับก้องกังวานนะครับก้องกังวานฟังดีฟังสนอนะครับ และบัดนี้นะครับ นกลูกผสมนะครับ ที่มีความแตกต่างกันนะครับ กับ นกป่าร้อยนะครับ ซึ่งผมได้รับมานะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมทำคลิปไปหมู่บ้านนี่นะครับ เป็นคลิปก่อนหมู่บ้านนี่นะครับ อาจารย์นะครับ ผมว่ามีความแตกต่างกันหลายนะครับ อาจารย์มีความแตกต่างกันมากนะครับ หรืออาจจะเป็นเฉพาะตัวนะครับ อาจจะเป็นเฉพาะตัวนะครับ หรือว่าการผสมนะครับ ที่ยังไม่ลงตัวนะครับสำหรับนกลูกผสม ตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมได้รับมานะครับ อาจารย์นะครับ อาจจะ ยังไม่ลงตัวนะครับ ผมว่าเสียงเป็นเสียงเฟาๆนะครับ อาจารย์เป็นเสียงเฟาๆเสียงมีลมออกแต่ นะครับ แต่ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างดีเป็นปกตินะครับ ทุกอย่างดีเป็นปกติเพราะว่าผมล่องเอาขึ้นต้นล่องเบิ่งนะครับ อาจารย์ เอาขึ้นต้นนะครับ เป็นเที่ยวที่สามนะครับเที่ยวที่สามเขาก็เล่นดีตามปกติของเขานะครับ การในอนาคตนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นนกต่อได้คือกันนะครับ ที่จริงนะครับ ตามประวัตินก ลูกผสมตัวนี้นะครับ เขาจะทำเป็นสายต่อดินนะครับ เพราะว่า ค่ายที่ผมไปรับมานะครับ จาก นครพนมนะครับ หรือจากอาจารย์ชยานี่เพิ่น ทั้งต่อดินนะครับทั้งต่อดินนะครับทั้งต่อพะเนียดนะครับจังผมพัน ประสบการณ์การต่อดินยังยังบ่ทันมีนะครับ เคยต่อแต่พะเนียดนะครับ ต่อแบบบ้านๆเฮานะครับสายบ้านๆนะครับเฮ็ดแบบบ้านๆนะครับ ผมก็เลยบ่มีความคุ้นเคย บ่มีความชำนาญนะครับไอ้ทางด้านต่อดินนะครับก็ เอามานะครับก็มาเฮ็ด นกสายต่อพะเนียดนี่นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ได้ถามเพิ่นนะครับว่า เฮ็ดเข้าพะเนียดได้บ่เพิ่นก็ว่าได้นะครับ ได้ตามปกตินะครับ เสียงนะครับเขาจะแตกต่างกันนะครับ กับลูกป่าร้อยเลยนะครับ อาจารย์นะครับ อาจจะเป็นเฉพาะโตคือจังผมว่านะครับ เพราะว่าเสียงเขานี่รู้สึกว่าจะมีลมออกนะครับ มีลมออกเป็นเสียงเฟาๆนะครับ อาจารย์นะครับ เป็นเสียงเฟาๆนะครับ แต่ว่าทุกอย่างดีนะครับ ก็ฟังได้นะครับก็ฮู้ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ว่า มีความแตกต่างกันนะครับกับป่าร้อยนะครับ ครับผมก็สำหรับน้องนุ่งนะครับ ผู้ที่ อยากไปซื้อนกนะครับ หรือไปขอแบ่งนะครับก็ เอาข้อมูลตัวนี้ไปเปรียบเทียบนะครับ ผมว่า สีสันหน้าตานะครับบ่แตกต่างกันเลยนะครับ เพราะว่าเขา เขาอาจจะผสมออกมาให้ลงเหลาลง ลงล็อกให้เป็นสี ป่าร้อยเลยนะครับ อาจจะเฮ็ดให้เป็นสีป่าร้อยเลยนะครับ แต่ว่ายังมีสิ่งใดสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ ก็คือเสียงนะครับ เสียงนะครับ อาจจะบ่ทันลงตัวนะครับ เสียงนี่ถามว่าใหญ่บ่น้อยบ่นะครับก็ มีนะครับ มีทั้งเสียงใหญ่เสียงเสียงน้อยเสียงเล็กทั่วไปนะครับ สีปกตินะครับ แต่ว่าข้อสังเกตได้ง่ายๆนะครับ เสียงเขาจะฟ้าวๆนะครับ มีลมออกจักหน่อยนะครับ อาจารย์มีลมออก ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ว่าออก เขียวคือจั่งเขียวว่องเนี่ยนะครับ อาจารย์เว้ากันแบบบ้านๆแบบง่ายๆเลยนะครับ ผมก็เลย มายกนะครับ เป็นข้อเปรียบเทียบให้พี่ให้น้องเฮานะครับได้ ฟังได้รับรู้นะครับ บางท่านนะครับก็อาจคือกันกับผมนะครับ อาจารย์บางท่านนะครับ อาจจะเคยเลี้ยงแต่ลูกป่าร้อยนะครับ อาจจะบ่เคยเลี้ยงลูกนกผสมนะครับสำหรับอาจารย์บางท่านนะครับเพิ่งก็เลี้ยงแต่ลูกผสมนะครับ ลูกผสมนะครับ หรืออาจจะเป็นสายมาเลร้อยไปจังซั่นนะครับ แต่ว่าผมนี่เพิ่งเลี้ยงเป็นตัวแรกนะครับ ก็เรียกข้อมูลส่วนนี้นะครับ มา เว้าให้สู่พี่สู่น้องฟังนะครับ แต่ว่าในอนาคตนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นนกต่อไปได้นะครับ ตัวที่ตัวตัวที่ผมกำลังเลี้ยงอยู่เดี๋ยวนี้นะครับ อาจารย์เพราะว่า ไปเล่นการเล่นของเขานะครับก็รู้สึกว่าจะถูกใจนะครับ ข้อดีของเขานะครับ อาจารย์ข้อดีของเขาก็คือความถี่นะครับ ความถี่ความขยันนะครับโอ้เร่ง speed ดีนะครับ ไอ้มื้อวานนี่นะครับยกเสาขึ้นไปเกาะนะครับยังบ่ทันวิดต้นนะครับ เอาเลยนะครับ เอาแล้วก็ รู้สึกว่านี่ ดีนะครับ เร็วนะครับ เร็วเห็นนกนี่โอ้โหบ่ต้องห่วงนะครับเร่ง speed ดีนะครับคันคันว่าสิเป็นเกินนะครับ เกินก็คือสิเป็นนกทางนกเกินไปนะครับไอ้นกป่านะครับถ้าจิตใจบ่ดีผมว่าผวาไปเลยนะครับบ่บ่กล้าเข้าสู่แน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาเร่งเขา speed อย่างคักนะครับ ก็เริ่มฝึกนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ เริ่มฝึกนะครับก็ ดีนะครับ รู้สึกว่าจะถูกใจนะครับถูกใจมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับอาจารย์ท่านใดนะครับ ยังบ่ทันมี นกลูกผสมอยู่ในค่ายนะครับ ผมก็อยากจะขอแนะนำเลยนะครับ ว่าพอเอามาเลี้ยงนะครับพอเอามาเลี้ยงนะครับ พอเลี้ยงนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นนกต่อไปได้นะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะยาวหลายเกินประมาณแล้วนะครับ อาจารย์ก็สุดท้ายนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุก ๆ ท่านนะครับ ที่ให้การรับชม ไอ้ช่องใหม่ๆคือผมนะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับก็ ขอนะครับเป็นการซับค่าซับตะไคร้ให้พร้อมนะครับ อาจารย์ กดติดตามให้นำแฮงดีไลนะครับ อาจารย์เพื่อจะได้รับข่าวสารข้อมูลนะครับก่อนหมู่ก่อนเพื่อนเลยนะครับ อาจารย์สุดท้ายนะครับ ก็ขอให้อาจารย์ทุกท่านนะครับ อยู่ดีมีแห้งนะครับ สุขภาพแข็งแรงทุก ๆ ท่านนะครับ สวัสดีครับ